ประวัติของพี่น้องชาวบ้านตาเพิ่งเป็นบทกลอนมอบให้นางเอกสาวของเฮาเป็นผู้นะครับถ่ายถอดสู่พี่น้องฟังจากหนึ่งผลงานกลอนนะครับเอาจะได้กับขอแช่นเงี้ยวๆมาอาจารย์ให้นางเอกเฮาวายฟังให้เพลงควันชัยนะครับไปแต่งตัวเป็นลำเลืองถ่าจะเข้าขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจครับพอกับขวัญชัยช่วงลำเลืองต่อก่อนน้ำนองขอนแก่นฝากหน้าที่ของนางเอกสาวของเฮานะครับเว่าประวัติของบ้านตาเพิ่งให้พี่น้องฟังกัน จ้า ให้พออยู่น้ำอยู่ติ
จ้า ก็สิมีหมูตัวเนาะ
อาขาว
โอ้ย โอ้ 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 ละฟ้าเอ้ยฟ้าห่วงตึงเสียงบะลึงตึงตัง พวกเจ้านา พากันหาวกันเสือน เตือนแต่ดอกลูกตาสอง เอาผู้ไว้เขา แม่ละใส่ไทย ไทยไว้ ไว้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเด้ นอ
พี่น้องอย่าไพ่เรานอกฝ่ามาฟังเด้อพี่น้องเด้อประวัติของมันทาเพิ่งเข้า
ละมาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ ฉันสิจาละในเว้าประวัติเก่าความเป็นมา ขออาสามายกเรื่องตำนานท่าเพิง เจ้า พ่อปู่โสละเวายามบุญ บังไฟใหญ่ พากันจำนอชื่อใดมาเบาเราสู่ฟัง นับตั้งแต่ก่อนครั้งปีสองพันสี่ร้อยกว่าแผ่นดินเกิดเมาวัว คนเยือดยากปากทอง หา แย่งแกงกิน จึงได้พากันดินอพยพปนาใส บ้านคำเท่ากันทลาวิชัย แตกกันไป คน กัน อีกจำนวนหนึ่งนั้นดันดาวนำลำชี คุณพ่อลีสีแสนยง เป็นคนนำในยาม นั้น ถึงท่ามกลางสมัยนี้มีลำชีแผ่นดินซุ่ม จังได้ก่อกลุ่มไว้ หาได้บอนพักเพียง ต้นจันใหญ่ ซ ทิ้งนิ่งเป็นหลักพิงให้คนอยู่ ถึงฤดูน้ำหลากล้นต้นจานได้คนเท้าลง ส่วนกกอยู่ฟังพี่เมืองดินดีกะสินสุม ส่วนไปจุ่มลงฟังคุณจังหันดาน แม่นสื่อเมือง การเดินทาง บ่มีเครื่องขัดข้องเป็นสถาน ได้เที่ยวตา ต้นจานใหญ่ซื้อที่เลี้ยง ทางโกกที่ลมเป็นเพิง จังได้ตกตั้งเอิญถ้าจานเพิงหมู่บ้านใหม่ อยู่ต่อมาต่อไป พัดมีโลกแสกซ้อน ระบาดหายไปทั่วกัน จังได้ยับหมู่บ้านลงมา อีกทางลุม จังได้มาก่อกุมเมนอยู่ทางฝั่งซ้าย ดงฟ้า เจ้าละเงม ถ้าจานเพิงซื้อเกากี่คือที่ปนาใส เอิญกันไปโดนมา เป็นท่าเพิงนอ ทาง ตำบลดงเลียงสมัยนั้นสารคามจังหวัดใหญ่ ขึ้นอำเภอเมืองกะไส หงเฮืองไปตลอดด้วยบ่มีสวยเรื่องพระธรรม จ้าคุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณคุณตาหลายๆครับ
ปูหลักคำคือต้นเขาผู้นำเขตศาสนา ส่วนร่วมใจสาธามวลหมู่ชน คนทาง คาย พระผู้กมล ธรรมประดิษฐ์หรือพระผู้สายัน พันมีใจแปลงสร้างวางแผนศาลา ญา หมู่พี่น้องก็เป็นใจ จังได้มาก่อคุมซุ่มสอนแต่งเติมดอกพอเออ ศาลาเดิมนั้นเป็นไม้บ่ทันใหญ่คนเห็น ย้ำจังหันจังเพน แน่นอังกัน หมู่ลวง ป่า แรงศรัทธาของพี่น้องได้สีปองไปทางบุญ ขอให้มาอุดหนุน บุญซอยสู้ แน่เด้อ เจ้า แพรว่านางสิขอจบก่อนเบาก่อนลำไว้สาก่อน ร้อนมาเพียดผาดพางเอ้ยอภัย บาง แน่ ทอเด อ อภัย บาง แน่ ทอแฟน แสนลำพันโอ้ยโอ้ย สอนแค้นมนมวน แน่จานเท ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมก็ได้รับข้อมูลจากนะครับลูกชายของคนแบบเปียนะครับหันชัยโชคเนาะอ่าซึ่งเพิ่นเป็นคุณหมออยู่ศูนย์หัวใจเศรษฐกิจนะครับคุณหมออีทนะครับเสือเพิ่นเนาะคุณคุณกันตะพ้นนะครับหันชัยโชคนะครับซึ่งกับเป็นผู้ประพันธ์ ฮะ ลูกหลานบรรทาเพิ่งก็เข้านี่ละเอาจังไดกะ เป็นประวัติย่อๆของพี่น้องชาวบ้านทา